ในวันนี้ เราจะเล่นสวิตเกมใน Roblox แต่มันไม่ง่ายเลย ที่จะผ่านรอดไปได้ ติดตามได้ในสวิตเกม EP 3ลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะ ช่วยๆกันนะครับผมตอนนี้ก็จะถึง10 sub ด้วยกันแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ให้หน่อยนะ เอาล่ะ แล้วก็อยู่กับ A E I O U นะครับผม อาจจะไม่ทัน อะไร ฮ่าฮ่า ฮะ เย่ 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 เฮ้ย ว่าไงคุณ เฮ้ย อะไรวะ
เคโตโมเละโร
มา
เคโตดีไหม
อะไรวะ0 บาท
เคโตโยดี
0 บาท ฮะ ใช้หนึ่งมัน ไม่ได้ใช้ Robux เอ๊ะ ไป ไม่ได้วะ Let's go.
แข็งๆอะกินไม่ได้อะ ไปแล้วนะ
ขนมใบ
อยู่
ไบโพล่า
มาแล้ว โย่ เราเป็นเบอร์219 219เราเป็นเบอร์219จบนะ น่าจะจบแล้ว ง่ายไอหมูหอย Let's go. ใช่ การสร้าง เชื่อ ยัง โอ้ย พระเจ้าช่วย Let's go. พวกนายอย่าช่วยนะ พวกนายบาดเจ็บนะ แล้วก็ทำไม เฮ้ยทำไมเขา ช่วยกัน กล้องเป็นอะไรเนี่ยไม่ขยับเลย กล้องลื่นอ่ะ เฮ้ยคนไม่มีโลบักคนตีนจังเลยเนาะ เชคช่วยพี่ด้วยวะ ช่วยพี่เขาด้วยวะ เช็ดเลย มาเตียว เตียวเตียวเตียว เว้ย ตายหมดแน่ๆ ถ้าเดินคนเดียวไปอย่างนี้ ขอบใจเพื่อน เฮ้ย กว่าจะมีคนช่วยได้ เหนื่อย เหนื่อยก็จริง กว่าจะมีคนช่วย แต่เพื่อนช่วยก็ดีแล้วแหละ เหลืออีกไม่กี่วิ 5 4 3 2 1 เอาไม่ได้ช่วย